ปลานิลครับ ไกลๆ พุ้นแล้วครับผม โอ้ โดนบ่ล่ะ โดนไหม โอ้ โดนครับผม โอ้ แน่นอนครับ มันบ่ เข้าเป็นแล่นล่ะ บ่ดึง ตัวเล็กมั้ง บ่ดึงบ่หยังเลย โดนปลาได้นี่ มันเป็นหนักๆ โดนจุดตายบ่ บ่ดิ้นบ่หยังเลย <laughs> โอ้ อีหลี โดนครับผม ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ โอ้ย ดูตัวปลาครับ มันคือจะตัวใหญ่ เห็นแต่หัวโป๊ะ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 อยู่ครับ ตัวปลา นึกว่าจะตัวใหญ่ครับ ยิงอยู่ไกลๆ บ่ครับ ดูตัวปลาครับผม <laughs> โอ้ย อย่างนี้ก็โดน ตัวละ 2 นิ้วก็ยังโดนครับผม โอ้ย ดูตัวปลา วาย จะทำหยังกินแล้วนี่ <laughs> โอเคครับ โอ้ ตัวปลา มันเล็ก